วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ทองยังไม่เกิด Low ใหม่ รับสำคัญ หนึ่งแปดแปดห้า ต้านที่ต้อง test หนึ่งเก้าศูนย์สาม ขา buy เริ่มได้ลุ้นแล้วนะครับ ไปครับเพื่อนๆไปเริ่มกันที่เรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้ก่อนนะครับ แน่นอนว่าแนวรับสำคัญเลยนะครับของรอบนี้คือโซนแรกก่อนแล้วกัน เอาเป็นที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ที่เดิมนะครับ โซนบริเวณนี้ ถ้าหลุดจากตรงนี้เนี่ย จะเจอกันที่ หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะ แต่ว่าผมไม่ไม่ไม่ตีเส้นให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าพูดกันสั้นๆว่าตอนนี้แนวรับสำคัญคือ หนึ่งแปดแปดห้า ถัดจากตรงนี้ลงไปอีก สิบ เหรียญคือ หนึ่งแปดเจ็ดห้า แต่จะมีแนวรับเล็กๆนะครับ เล็กๆ ย้ำว่าเล็กๆ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ จะเป็นอีกหนึ่งโซนแนวรับเล็กๆ ความหมายคือถ้าคนจะดักรอ buy ตอนนี้ดักรอ buy ได้สองแนว ก็คือโซนที่อยู่บริเวณ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ลงมาจนถึง หนึ่งแปดแปดห้า นะครับ จะเป็นสองแนวรับ โดยที่ หนึ่งแปดแปดห้า จะเป็นแนวรับสำคัญของรอบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูกันฝั่งแนวต้านบ้าง ขอเปิด สี่ ชั่วโมงแล้วกันจะได้เห็นภาพไกลๆได้หน่อยนะครับ เอ่อ ตอนนี้เลยสถานการณ์ที่ราคาเริ่มปรับขึ้นมาสูงกว่าโซน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นโซนแนวต้านแรกนะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อย นะ จะเป็นอีกหนึ่งแนวต้านที่ต้องเจอนะครับ โซน หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นั่นแหละนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้จะเจอกันโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ชิดแนว trend line ตรงนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ และถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ตรงนี้ได้จะไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า นะ โซนแนว trend line แนวต้านบนตรงนี้ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ โดย โดยประมาณ ตรงนั้นจะเป็นอีกหนึ่งแนวรับแนวต้านเดิมนะครับ แล้วก็โซน trend line ที่เป็นขาลงด้วย ซึ่งผมว่าอ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สามแนวต้านใหญ่ที่ เอ่อ น่าจะวิ่งได้ประมาณนี้ก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะขึ้นนะ ผมว่าไม่น่าจะหลุดล่อจากบริเวณ สาม แนวต้านนี้ ไม่น่าจะเก่งขนาดแบบว่า โอ้โห ขึ้นไปเลยแบบ สี่สิบ เหรียญขนาดนั้น ไม่น่าถึงนะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้สำหรับเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ เอ่อ ไปดูกันต่อสำหรับคนที่มีออเดอร์นะครับ คนที่มีออเดอร์มา ผมว่าผมต้องพูดฝั่งขา buy ก่อนแล้วแหละ เพราะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ buy กันมาอยู่เยอะนะครับ เอ่อ ฝั่งขา buy ตอนนี้สิ่งที่ สิ่งที่ต้องลุ้นก่อนนะครับ ยังคงเป็นเหตุการณ์คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือราคาเนี่ยไม่ควรเกิด low ใหม่นะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ตรงนี้ไม่ควรหลุด ไม่ควรหลุดลงไปนะครับ มันแหลมสามทีแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีนะครับ เพื่อนๆขา buy ทุกคนฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะครับ แหลมสามทีแล้วนะ แย่แย่แย่ขึ้น แย่แย่ขึ้น แย่ขึ้น แย่ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าแน่นอน trend line เนี่ยมันต้องปรับอัปเดตแบบนี้ ถ้าเกิดว่า มาได้แค่นี้อีกอะถ้ามาได้แค่ high เดิมของเมื่อคืนอีกเนี่ย คือบริเวณไม่ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดีเนี่ย ถามว่าลงได้ไหมก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญกว่าคือราคาเขาไม่มี low ใหม่ เขารักษาฐานบริเวณนี้ได้ นั่นหมายความว่าเขาเองก็มีสิทธิ์ปรับตัวเป็นขาขึ้นกลับมาได้บ้าง แต่อาจจะ sideway ก่อนนะ ความหมายคือตอนนี้ลุ้นไม่มี low ปุ๊บ อาจจะลุ้น sideway ว่าอ่ะจะผ่านบนไหม ถ้าบนไม่ผ่านเดี๋ยวมันจะกลับมาล่างใหม่ แล้วก็ต้องไปตุ้มๆต่อมๆอีกว่า เฮ้ย มันจะเกิด low ใหม่จะหลุด แปดสิบห้าไหมวะ แต่เราเห็นกันแล้วว่า แปดสิบห้า ตรงนี้มันยังไม่มี new low พอยังไม่มี new low เนี่ย ขา buy เริ่มได้ลุ้น นะ ขา buy เริ่มได้ลุ้นอย่างน้อยมันทำแบบนี้มา สอง วันแล้วในการเทรดตั้งแต่ศุกร์แล้วก็มาเมื่อวานนะสองวันแล้วที่มันยังไม่หลุดปกติไม่มี แต่ตอนนี้เริ่มละสองวันไม่หลุดนะดังนั้นเริ่มลุ้นได้สำหรับขา buy สถานการณ์หลังจากนี้ครับ ฝั่งขา buy ครับต้องลุ้นให้เบรกตรงนี้ครับ หนึ่งแปดเก้าเก้า ตรงนี้ให้ได้ มันจะไปถึงแน่นอนเลย หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ต้านข้างบนตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ถึงแน่ๆ test test ไส้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเลย หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ได้ก็นู่นเลยครับ ไส้บนอีกที หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เป้าตอนนี้นะ ให้มันเบรกตรงนี้ก่อน หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ต้องเห็นก่อน เอาง่ายๆ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ต้องเห็นก่อน แล้วก็ลุ้นว่ามันจะไปถึงได้เท่าไหร่ จะ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า หรือ หนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ก็ยังต้องระวังว่า เอ้ย อาจจะติดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม แล้วลงก่อนก็ได้นะ หรือติดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วลงแรงก็ได้นะ นะครับ ดังนั้นแต่สิ่งแรกเลยก็คือมันไม่เกิด low นี่คือดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดสำหรับขา buy แล้ว แนะนำได้แค่นี้สำหรับคนที่มี buy มา ถ้าหลุด แปดสิบห้า อาจจะเจอแปด เอ่อ น่าจะเจอ เจ็ดสิบห้า เลยนะ แปดสิบ ไม่น่ารับอยู่ ถ้าจะ buy ทีอาจจะไป buy ที่ เจ็ดสิบห้า โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับฝั่งขา buy คนที่เป็น เทพธิดาองค์พญาดอยอยู่ข้างบนใจเย็นๆ ตอนนี้เริ่มได้ลุ้นสำหรับ spot นะ อ่ะ ส่วนฝั่งขา sell ครับ เพื่อนๆฝั่งขา sell ทั้งหลายฮะ เอ่อ พอมันเกิด ลักษณะที่ว่า ทำฐานไม่มี low เนี่ย พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น อ่า แต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะสำหรับฝั่งขา sell ก็ยังสามารถถือดูออเดอร์ได้ว่า เฮ้ย ถ้ายังไม่ผ่านเอาแย่สุดเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ตรงนี้ครับ ถ้าไม่ผ่าน trend line เส้นที่สอง ตรงนี้นะ กับแนวต้านโซนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ตรงนี้นะ ยังลงกลับมาใหม่ได้ เพราะมันไม่ได้ไกลนะครับเพื่อนๆ จากโซน แปดสิบห้า ขึ้นไปตรงนี้ สามสิบ เหรียญนี่คือ swing trade ก็คือเหมือนแค่สวิงขึ้นไปทำ high ที่มันต่ำลงอ่ะ แล้วก็ถ้าจะลงก็ก็ลงต่อได้ตามเทรนด์ตามแนวต้านเดิมไม่ผ่านก็ลงต่อได้ ลงกลับมาใหม่ได้ ดังนั้น ฝั่งขา sell ผมแนะนำที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จะเป็นตัวตัดสินนะ สิบถึงสิบห้า ตรงนี้ trend line เนี้ยนะครับ จะเป็นตัวตัดสินว่า ควรจะปิดออเดอร์ทั้งหมดดีไหม นะ ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบ อ่ะ จะเจอ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ซึ่งเป็นแนวต้าน แนว trend line ขาลงสำคัญก่อนเนี่ยก่อนจะไปถึงตรงเนี้ยต้องต้องลุ้นแค่ตรงนี้ก่อนแหละเพราะถ้าเกิดตรงนี้มันเบรกได้เนี่ยมันมีสิทธิ์จะไต่ระดับขึ้นไปได้นะมันมีสิทธิ์จะไต่ระดับขึ้นไปหาข้างบนได้ดังนั้นเป้าแรกที่ต้องพิจารณาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ไม่เกินนี้นะครับไอ้บริเวณตรงเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีสิทธิ์เบรกได้นะ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เนี่ยโซนเนี้ยมีสิทธิ์จะเบรกขึ้นไปได้แหลมขึ้นไปได้แต่ต้องไปดูที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง สิบห้า ตรงเนี้ยว่าจะผ่านไหมถ้าไม่ผ่านยังมีสิทธิ์ลงกลับมาใหม่ได้ซึ่งมันก็ไม่ไกลอย่างที่บอกครับจากแค่ถ้าตรงนี้ก็คือยี่สิบเหรียญนะมันมันสามารถขยับขึ้นได้ระดับ สิบห้า สิบถึงสิบห้าเหรียญนะขึ้นได้ประมาณนี้นะก็ ลุ้นครับว่าโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จะผ่านไหมตรงนั้นสำคัญแล้ว ถ้าไม่ผ่านลงกลับมาใหม่ ถ้าลงกลับมาใหม่จริงนะจากโซนบริเวณนี้ฟิวลงมาอย่างนี้นะ มาพิจารณาที่ ฐานแนวรับเดิมครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ย ว่าจะหลุดอีกไหมถ้าเกิดว่ามันหลุดถือต่อได้ แต่ถ้ามันไม่หลุดเอาล่ะผมว่าต้องเริ่มปิดออเดอร์จริงๆแล้วนะสำหรับฝั่งขา sell นะเพราะถ้ามันไม่หลุดมันจะกลายเป็นยก low ครับ มันจะกลายเป็นว่าราคาเริ่มยกขึ้นได้แบบนี้ ถ้าไม่หลุดนะถ้าไม่หลุดนะมันจะเริ่มยกได้แบบนี้ดังนั้น ฝั่งขา sell ต้องพิจารณาดีๆอีกทีถ้าเกิดมันขึ้นไปจริงแล้วลงกลับมาแบบจังๆเนี่ยแล้วไม่หลุดไม่เกิด low ใหม่ไม่หลุดแปดสิบห้าเนี่ย ต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าจะปิดฝั่งขา sell บ้างไหมปิดไปครึ่งนึงไหมแล้วก็มาลองแหย่ buy ในในโซนบริเวณนี้ดูไหมนะครับประมาณนี้ส่วนคนที่ ไม่มีออเดอร์นะ คนที่ไม่มีออเดอร์ผมก็ยังคงจะต้องยืนยันเหมือนเดิมครับว่า บริเวณที่ต่ำกว่า เก้าสิบ ลงมานะครับ เก้าสิบ แปดเก้า แปดแปด แปดเจ็ด แปดหก พวกนี้ เป็นฝั่งสะสม buy ทั้งสิ้นเนี่ยโซนนี้เป็นฝั่งสะสม buy ทั้งสิ้นนะครับโดยแนว stop loss ต้องมีนะอย่างน้อย สิบ เหรียญจากออเดอร์แรกที่เข้านะครับถ้าออเดอร์ออเดอร์แรกเข้าคือคือ เก้าสิบ เนี่ย stop stop loss ก็ควรจะอยู่ แปดสิบ นะครับถ้าออเดอร์ที่เข้าคือ แปดสิบเจ็ด stop loss ก็อยู่ เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณนี้คือนับลงไป สิบ สิบ เหรียญจากออเดอร์ที่เข้าแล้วกันนะส่วนตรงเนี้ยถามว่ามันเป็นโซน sell ไหมใช่ ตรงนี้เองก็เป็นโซน sell เล่น sell ได้ไหมได้ stop loss ต้องมีแต่ไม่ต้องไม่ต้องไกลไม่ต้องระดับ สิบ เหรียญนะเพราะถ้า สิบ เหรียญคือ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ถามจริงว่าถ้า หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ขึ้นไปถึงเนี่ยผมว่าก็โดนอยู่ดี ปลายไส้ตรงนี้คือ หนึ่งเก้าศูนย์สาม มีสิทธิ์ขึ้นไปกวาดอยู่ดีมีสิทธิ์จะขึ้นไปแหย่ stop loss แล้วลงกลับมาจากบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แบบนี้อยู่ดี เนี่ยดังนั้นถ้า โอเคถ้า play safe กั้นได้ครับไกลๆอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก็ได้เพื่อนๆตั้งเลย สิบห้า เหรียญจากตรงนี้ตั้งก็เลยตั้งเลยก็ได้แต่ถ้าโดน ก็โดนได้นะ ไม่ใช่โดนไม่ได้ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเชิงเทคนิคมันสามารถขึ้นได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดังนั้น เอ่อ พอเราเห็นแล้วว่าเชิงเทคนิคมันสามารถปรับขึ้นได้ตรงไหนเนี่ย เราไม่ต้อง เราไม่จำเป็นต้องไปสุด สุดกรอบเทคนิคขนาดนั้นอ่ะ เพราะถ้าเกิดเราสังเกต ถ้าเราตีเชิงเทคนิคปุ๊บนั่นอะไรเนี่ย มันมีสิทธิ์จะถึงได้ทุกราคาเลยอ่ะ ดังนั้น เอ่อ เล่นสั้นก็ได้ stop loss สั้นๆ นะครับ sell หนึ่งแปดศูนย์ห้า อ่ะ หนึ่งแปดเก้าห้า ใช่ไหม stop loss ก็อ่ะ สิบ เหรียญอ่ะ หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะ แต่ถ้า แต่ถ้าจะเอาแบบสั้นที่สุด แต่เสี่ยงที่สุดก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม แคบลงมาสักสองเหรียญสามเหรียญ แคบลงมาหน่อย เพราะว่าถ้ามันผ่าน high ตรงนี้ได้เนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นมาเล่นโซนเนี้ยข้างบนเนี่ย มีสิทธิ์ถึงทั้งสิ้น และมีสิทธิ์เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร มันยังไม่ผ่าน มันยังไม่ถึง ตรงนี้ก็ยัง sell ได้ แต่ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ฝั่งขา buy ถ้าเมื่อกี้ใคร buy มาแล้ว ฟังคำแนะนำมาแล้ว เอ่อ จากเมื่อคืนเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ปิดได้ เพราะเมื่อคืนมีคนติด buy อยู่ หนึ่งแปดเก้าห้า นะ มา มาติด buy ข้างบนเนี่ย ตรงนี้ปิดได้ เพราะว่ามันยังสามารถลงกลับมาได้อยู่นะครับเพื่อนๆ มันยังสามารถลงกลับมาโซน เก้าสิบ ได้อยู่ อย่างที่บอกว่า เก้าสิบ เมื่อกี้เป็นอีกหนึ่งฐานแนวรับหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เนี่ย เป็นอีกหนึ่งฐานแนวรับ ดังนั้นถ้าไม่ผ่านตรง แปดหก อ่า เก้าหก เก้าเจ็ด ตรงเนี้ยยังลงกลับมาใหม่ได้นะ ดังนั้นตรงนี้ก็ยังอยู่ในโซน sell แบบมี stop loss อาจจะต้องเล่นสั้นทั้งสองฝั่งไปก่อนเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าผมเน้นย้ำว่าฝั่งขา buy ครับ เริ่มได้ลุ้นมากขึ้นนะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูปิดท้ายกันเรื่องของ เอ่อ แท่งเนาะ ปิดท้ายกันเรื่องแท่งนิดนึง ตอนนี้สถานการณ์ของดอลลาร์นะครับ อืม ลงมาแตะแนวรับเดิมอีกครั้ง อ่อนค่ากลับลงมานะครับ ตัด trend line ลงมาไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งร้อยสามจุดห้า ทุบกลับลงมาตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามจุดสอง แต่คาแนวรับเดิม สอง ทีแบบนี้ ถ้าเกิดว่าลงมาอีกทีแล้วไม่หลุด มันมีสิทธิ์จะทะยานแข็งค่าขึ้นไปได้ แต่ถ้าลงมาอีกทีแล้วหลุด ดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าแบบจริงจังอีกสักรอบหนึ่งอ่า โดยจะมีแนวรับถัดไปก็คือ หนึ่งร้อยสองจุดเก้า นะครับ หนึ่งร้อยสองจุดเก้า เก้าห้า อืม และนั่นจะทำให้ค่าเงินบาท ตอนนี้แตะแนว trend line โซน สามสิบห้า ถ้วนๆ โดยประมาณ แล้วเขาเองพยายามจะขึ้นตามดอลลาร์เมื่อกี้นะครับ เขาเองพยายามจะขึ้นแต่สุดแท้แต่มี trend line downtrend คุมเป็นขาลงได้แล้ว เนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่หลุดโอเคแหละ มันมีสิทธิ์ขึ้นต่อได้ แม้ว่าดอลลาร์จะอ่อน แม้ว่าดอลลาร์จะอ่อนนะ บาทมีสิทธิ์ sideway up ขึ้นมาต่อได้ ตาม trend line ที่เป็นเนี่ยนี่คือ trend line ฝั่งขาขึ้นอีกหนึ่งเส้น ดังนั้นถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ แต่ สามสิบห้า บาทถ้าหลุดโอกาสไหลมีสิทธิ์ไปหา สามสิบสี่ จุดแปด ได้เลยเหมือนกันนะครับมาหา สามสิบสี่จุดแปด ฐานตรงนี้ได้เหมือนกันอ่าอย่างนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะแต่ถ้าไม่หลุดโอเคมันหาทางขึ้นของมันได้เองครับและนั่นจะส่งผลให้แท่งไทยเนี่ย มีสิทธิ์จะ ปรับตัวขึ้นได้อ่าต้องบอกว่าจะส่งผลให้แท่งไทยเนี่ยมีสิทธิ์จะปรับตัวขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เล่นแท่งครับ เอ่อถ้าเรา ซื้อมาแล้วนะครับ ถือรอดูได้อ่าโซนห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พวกนี้ยังสามารถถึงและหลุดได้หมดนะครับแต่โซน สามหมื่นสองพัน บวกบวกต้องรอนิดหนึ่งอ่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องรอนานๆแบบรอนานอ่ะนานเลยแหละอ่าผมว่าต้อง อย่างน้อยเป็นเดือนอ่ะอย่างน้อยเป็นเดือนนะครับแต่โซนที่อยู่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ย ผมว่าไม่นาน ผมว่าเผลอๆอาทิตย์นี้รู้เรื่องนะอาทิตย์นี้รู้เรื่องว่าจะหลุดไม่หลุดจะไปไม่ไปจะยังไงกันแน่นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Super Chat Super Thanks คิว อาร์ Code Support น้องได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้กลับมาเจอกันตอน สามทุ่มใน Live Contrarian Style ครับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับคลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ